สวัสดีครับ ผมกลุ่ม ที เอส ศูนย์ เจ็ด นะครับ ทำหัวข้อเกี่ยวกับเครื่องอุ่นอากาศสำหรับแก๊สเครื่องยนต์แก๊สเทอร์ไบน์ขนาด สามสิบ กิโลวัตต์ หรือ Design of Recuperator for Gas Turbine Engine สามสิบ กิโลวัตต์ โดยสมาชิกในกลุ่มมีดังนี้นะครับ
ผมนายณัฐพร เพ่งสุวรรณครับ
ผมนายสัจจาบดิสารครับ
ผมนายชุติพงศ์ดอนตอยครับ
ผมนายภูริเดชมีรัตน์ครับ
สำหรับที่มาและความสำคัญของโครงการนี้นะครับ พลังงานถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยต่อการดำรงชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอำนวยความสะดวก ความสบายในชีวิตประจำวัน ขนส่ง รวมถึงใช้ในการพัฒนาด้านอุตสาหกรรมนะครับ ในปัจจุบันความต้องการความต้องการในการใช้พลังงานของของผู้คนเนี่ยจะมีมากขึ้น แต่ในทางกลับกันนะครับ พลังงานที่เราใช้กันเนี่ยก็จะลดน้อยลงไปด้วยเช่นกัน เช่น น้ำมันถ่านหินและก๊าซธรรมชาตินะครับ ซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด เนื่องด้วยเราได้รับการติดต่อจากทางภาคอุตสาหกรรมนะครับ ในการใช้เครื่องยนต์กังกังหันก๊าซ ซึ่งเขาทำโครงการนี้มาก่อน เราจึงได้ทำการศึกษาโครงการนี้ต่อครับ ในส่วนต่อไป วัตถุประสงค์ของโครงการเรานะครับ หนึ่ง ศึกษา และทำการออกแบบเครื่องอุ่นอากาศ เพื่อนำความร้อนเหลือทิ้งในเครื่องยนต์กังหันก๊าซขนาด สามสิบ กิโลวัตต์ กลับมาใช้ใหม่ก่อนที่จะปล่อยสู่บรรยากาศนอกนะครับ สอง ออกแบบเครื่องอุ่นอากาศที่มีขั้นตอนไม่ซับซ้อนครับ และคุ้มค่าต่อการใช้งานครับ
ต่อไปนะครับเป็นทฤษฎีที่เกี่ยวข้องในการทำโปรเจกต์นี้นะครับ โดยทฤษฎีที่เกี่ยวข้องจะมี สาม ส่วนหลักๆนะครับ อันดับที่ หนึ่ง ก็คือเป็น fluid mechanics นะครับ แล้วก็ใน fluid mechanics นะครับ จะมีการใช้ property ของ fluid ต่างๆนะครับ แล้วก็นำมาคำนวณเกี่ยวกับการไหลของ fluid นะครับ ต่อต่อไปเป็น heat transfer นะครับ ซึ่งเป็นการถ่ายเทความร้อนนะครับ ระหว่าง internal นะครับ แล้วก็ external เป็นแบบการพาความร้อนนะครับ หรือว่าเป็น convection force นะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับ จะเป็นทฤษฎีที่เกี่ยวกับ heat exchanger โดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่งจะมีการออกแบบ shell หรือเปลือกนะครับ แล้วก็ tube ของของไหลที่ไหลเพื่อแลกเปลี่ยนความร้อนในเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนนะครับ ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นขั้นตอนในการออกแบบนะครับ ขั้นตอนในการออกแบบจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนหลักๆเลยนะครับ โดยเราจะเริ่มต้นด้วยการ คำนวณนะครับ เพื่อออกแบบ internal flow นะครับ หรือของไหลที่ไหลอยู่ภายในท่อ สิ่งที่ได้จากการคำนวณ internal flow นะครับ ก็จะมีขนาดท่อนะครับ ความเร็วในการไหลนะครับ แล้วก็ การสัมประสิทธิ์การพาความร้อนภายในท่อนะครับ ส่วน external flow นะครับ สิ่งที่จะได้จากการคำนวณ external flow นะครับ เราก็จะได้ ระยะ pitch ของการวางท่อ ขนาด diameter ของ shell นะครับ แล้วก็ ระยะห่างของ baffle แต่ละตัวนะครับ เพื่อทำให้การไหลและการแลกเปลี่ยนความร้อนเกิดขึ้นได้อย่างเหมาะสมนะครับ ต่อมานะครับเป็นส่วนของ คำนวณ internal flow นะครับ หรือคำนวณภายในท่อก่อนเลยนะครับ โดยเราจะเริ่มต้นด้วยการกำหนดขนาดท่อนะครับ แล้วก็กำหนดค่า Reynolds number เพื่อเอาไปหาความเร็วในการไหลนะครับ เมื่อเราหาความเร็วในการไหลเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาไปหาจำนวนท่อของท่อขนาดต่างๆนะครับ เพื่อเอาไปหาสัมประสิทธิ์การพาความร้อน และดูว่าสัมประสิทธิ์การพาความร้อนเนี่ยของท่อ ขนาด ขนาดเล็กไปถึงขนาดใหญ่ที่สุดเนี่ย มีค่าแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดนะครับ แล้วก็เอาไปดูค่า pressure drop นะครับ หรือความดันตกค่อมภายในท่อครับ เราจะนำค่าทั้งหมดนี้มาพิจารณาเพื่อเลือกท่อที่เหมาะสมนะครับ
ขั้นตอนต่อไปนะครับเป็น external design ต่อจาก internal design ครับ internal design เราจะทราบ ขนาดของท่อ แล้วก็จำนวนท่อ ต่อไปเราจะนำจำนวนท่อนะครับ มาจัดเรียงให้เป็นลักษณะสลับฟันปลา โดย shell and tube ทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นลักษณะหน้าตัดวงกลมครับ แต่ทั้งนี้เนื่องจากเราต้องการให้ กรรมวิธีการผลิตมีต้นทุนต่ำเราจึงผลิตให้มีหน้าตาเป็นหน้าตัดสี่เหลี่ยมครับผม โดยระยะ pitch ของท่อตามแนวขวาง จะมีระยะดังนี้ครับคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เมตร ระยะ pitch ตามแนวยาวนะครับ จะมี ขนาด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดหกหก เมตรนะครับ เมื่อเรานำท่อมาจัดเรียงเป็นลักษณะสลับฟันปลาแล้ว จะทำให้เราหาความเร็ว ของ fluid หรือว่าความเร็วของอากาศของด้าน shell ได้นะครับ โดยเมื่อเรารู้ความเร็วจะทำให้เราหาค่า Reynolds number ของการไหลภายนอก แล้วก็ Nusselt number แล้วก็ค่าสัมประสิทธิ์การพาความร้อนภายนอก ได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปด วัตต์ต่อเมตรกำลังสองเคลวินครับ จาก internal design และ external design จะทำให้เรานำท่อมาจัดเรียงโดยมีหน้าตาของ การจัดเรียงดังนี้นะครับ ต่อไปเป็นส่วนของ baffle ครับผม baffle ในที่นี้ก็จะมีทั้งขนาดและระยะห่างที่เราต้องหา โดยระยะห่างของ baffle แต่ละอันสามารถคำนวณได้จาก สูตรดังนี้ เราจะได้ระยะห่างของ baffle มา หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตร แต่เนื่องจากเราดีไซน์ให้ ส่วนที่ถ่ายเทความร้อนของเรายาว ห้าร้อยมิลลิเมตร ดังนั้นเราจึงเอา ห้าร้อย มาหา หนึ่งร้อยยี่สิบ จะได้ baffle สี่ อันนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็น baffle cut จะเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หลังจากการ ดีไซน์ internal แล้วก็ external แล้วก็ shell หรือว่าตัว baffle จะทำให้เราออกแบบ recuperator หรือเครื่องอุ่นอากาศของเรามีหน้าตาดังนี้ครับ จากนั้นเราสามารถคำนวณหา pressure drop ของอากาศ ที่ไหลด้าน shell ได้ดังนี้ หรือคิดเป็นประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับผม จาก internal design เราจะได้สัมประสิทธิ์การพาความร้อนของก๊าซไอเสียในท่อนะครับ แล้วก็จาก external design เราจะได้สัมประสิทธิ์การพาความร้อนของอากาศด้านนอกเป็นดังนี้ครับ โดยทั้งสองตัวเนี่ยสามารถนำมาหา U หรือ overall heat transfer ได้ แล้วก็นำไปหา เอ็น ที ยู แล้วก็หา effectiveness ประมาณ ศูนย์จุดสี่หกแปด หรือว่าประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ ต่อไปนะครับผมจะมาพูดถึง การ simulation นะครับ ซึ่งการ simulation ของเรานะครับ ได้นำโปรแกรม ANSYS นะครับ มาใช้ในการจำลองการเกิดผลนะครับ ซึ่งในการ simulation ของเรานะครับ เราได้นำโปรแกรมนะครับมาใช้นะครับ เพื่อพิจารณาขนาดของทางเข้านะครับ โดยทางเข้าของ Recuperator นะครับ ได้ผมได้ทำการแบ่งออกเป็น สอง ส่วนดังนี้นะครับ คือส่วน A และส่วน B นะครับ และจะทำการจำลองนะครับในส่วนของระยะ A นะครับ ตั้งแต่ สี่สิบห้า ห้าสิบห้า แล้วก็ หกสิบห้า นะครับ เพื่อจะดูผลที่เกิดขึ้นนะครับ และนำมาประกอบการตัดสินใจนะครับ และนี่คือ ผล ของ pressure นะครับ ขนาด สี่สิบห้า ห้าสิบห้า และ หกสิบห้า นะครับ และอันนี้ก็คือผลของความเร็วนะครับ โดยการวิเคราะห์ของเรานะครับ เราต้องการให้ pressure กระจายตัวได้ดีในทางเข้านะครับ และต้องการให้ ความเร็วในท่อนะครับ มีความเร็วสูงนะครับ ดังนั้นนะครับจากการวิเคราะห์นะครับ พวกผมจึงตัดสินใจเลือกใช้ขนาด A เท่ากับ ห้าสิบห้า มิลลิเมตรนะครับผม ครับ ในส่วนตัดไปนะครับ หลังจากเราได้ศึกษาข้อมูลมา ในทุกๆเรื่องนะครับ เราจึงนำนำข้อมูลมารวบรวมครับ และออกแบบ Heat Exchanger อันนี้ขึ้นมานะครับ นี่คือรูปแบบของ Heat Exchanger ที่กลุ่มเราได้ทำการดีไซน์ออกมานะครับ ซึ่งจะมีส่วนประกอบหลักๆตามนี้นะครับ Inlet นะครับ Plate นะครับ Tube Baffle Shell และ Outlet นะครับผม ซึ่ง Heat Exchanger ของเรานะครับ สรุปผลซึ่งสสรุปผลนะครับ Heat Exchanger ของเรานะครับ เป็นแบบ Single Pass Shell and Tube Heat Exchanger นะครับ โดยใช้วัสดุนะครับเป็นเหล็กสแตนเลส เอส ยู เอส สามศูนย์สี่ นะครับ โดยความดันภายในท่อนะครับคือ หนึ่งจุดห้า บาร์นะครับ ความดันภายใน shell นะครับคือ สามจุดห้า บาร์นะครับ โดยมีท่อทั้งหมด เก้าสิบสี่ ท่อนะครับ ขนาดท่อนะครับ สองจุดห้า หุนนะครับ และท่อหนา ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งจากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมานะครับ และคำนวณออกมานะครับ เราพบว่า Heat Exchanger หรือ Recuperator ที่เราออกแบบนะครับ จะมีประสิทธิผลนะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ